หนึ่งวันพาลูกเที่ยวหรือย้ายที่เลี้ยงลูก
การพาลูกมาเที่ยวใครบอกว่ามันคือการพักผ่อนมามาเถียงสุดตัว เฮ้ยความจริงมันคือการช่วยกันเอาตัวรอดในต่างแดนเถอะ งมงงกันตลอดอะเส้นทางอาหารที่เที่ยวยังไงนะ แต่มากันเองแล้วมีเด็กเล็กแบบเนี้ยก็ดีนะ เราก็ไปตามจังหวะชีวิตของเราได้ไม่ต้องรีบ
มามาถึงยังคะ
ส่วนที่เที่ยวก็เน้นที่เหมาะกับเด็กเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อาจจะไม่ใช่ที่ที่นักท่องเที่ยวต่างๆ ต้องไป
อ่านไม่ออกกันสักอัน Google Translate อันไหน iCoffee อัน
ระหว่างเที่ยวไปเด็กๆก็ได้ความรู้เรียนรู้ไปด้วย อย่างเนี้ยก็ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในเมืองเดรสเดน Hygiene Museum
ปีปีปวดอือแล้วก็อะไรคะ
เออเขาก็สงสัยอะเนอะว่า baby อยู่ในท้องทำยังไง เพราะมันเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เลยค่ะ แม่ก็สอนไปเท่าที่แม่พอรู้ เดินกันต่อไปสนามเด็กเล่น เฮ้ยเธอเชื่อป้าวันนี้เดินไปเกือบ สองหมื่นเก้าพัน เราไม่ได้ใช้รถเข็นเลย เพราะไม่ได้หยิบมาจากโรงแรมตั้งแต่แรก แฝดสู้มากอะเอาจริง นี่ก็ช้อปปิ้งไปเตรียมทำข้าวเย็นแล้วก็จะได้กินที่บ้านประหยัดค่ะทุกคน แล้วก็เตรียมแจกสติกเกอร์เด็กดีใช่ค่ะ แม่ปริ้นมาเองจากประเทศไทย แล้วก็มาคุยกันว่าวันนี้ทำดีไม่ดีอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะซักผ้า มาเที่ยวแบบนี้ชอบจองแบบที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์มีห้องครัวมีที่ซักผ้าจะได้สะดวกเรามีเด็กอะเนาะแปรงฟันแล้วรีบเข้านอนเหอะทุกคน มันจะได้จบจบๆไปฉันจะตัดคลิป มาเที่ยวกับลูกพักผ่อนอยู่ที่ใดตรงไหนคือการพักผ่อนก่อน